สวัสดีครับน้องๆหนูๆนะครับทุกๆคนด้วยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเราพานะครับผมพ่อหนุ่มโชคดีนะของเรานะมาเล่นแบบสนุกสนุกนะครับใน Roblox กันนะ เรียกได้ว่าแบบนี้
สนุกตรงไหนวะ
เป็นแบบที่สนุกนะเฮฮาปาร์ตี้นะครับเหมาะกับการเล่นกับครอบครัวเหมาะกับการเอาอาม่านะครับมาเล่นด้วยนะครับนะแต่ระวังอาม่าหัวใจวายตายเนาะ นะครับเนาะ โอเคเพื่อนเราพร้อมกันยังเพื่อน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมเพื่อนไปเพื่อนเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเพื่อนโอ้ย นานจังวะ ได้ไหมเพื่อน
อ่ะ
เฮียล่าสุดก๊อปไปละมาเกมสนุกสนุกเพื่อนไม่มีผีสักตัวกูบอกเลย กฎของการผ่านเกมนี้ง่ายๆจะบอกให้มึงฟังคือมึงต้องไปเก็บกุญแจมาเพื่อจะเปิดประตูเข้าใจไหมก่อนอื่นไปเก็บกุญแจน้องเข้าไป
ไหนกุญแจวะ
ไปไหนล่ะนี่ไงกดตรงนี้เข้าไปเข้าไปแล้วเข้าไปเก็บ
กดอีเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย มุดเข้าไปมุดเข้าไปกด C แล้วมุดเข้าไปกด
ไหนอ่ะ
C แล้วมุดเข้าไป เนี่ยกด C แล้วมุดเข้าไป นั่นละมุดเข้าไปมุดเข้าไปเห็นปะเห็นกุญแจปะเก็บมา
เออเห็นแล้ว
ออกมามุดกลับออกมา เออช้ามึงช้าเห็นไหมเพื่อนเปิดแล้วเนี่ยมึงช้า
ให้กู
โอ้ อีเหี้ยเอาไฟแช็กลนแม่งซะไอ้เหี้ย
ทำไมกูตัวเตี้ยวะไหน
กด C ขึ้นสิเออนั่นแหละมาเพื่อนมาเพื่อนเนี่ยแต่ถ้าห้องแบบนี้คือเราไม่ต้องอะไรเลยเว้ยเราสามารถเดินเข้ามาได้เลยเพื่อน
ไหนผีวะกูเห็น
ไหนอย่างนี้มีกุญแจแล้วมีกุญแจแล้วล็อกอีกแล้วล็อกอีกแล้วหาเพื่อนหาตรงไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ยตรงไหนเนาะ
เออ
แล้วจะเข้าตู้ทำกระดออะไร
โอ้ย แอบแอบแอบ
โอเคไปเพื่อนไป ถือว่าเซนดีมานี่มานี่มานี่เพื่อนมานี่เพื่อน
ไหนกุญแจ
เอากุญแจเพื่อนกุญแจอยู่ไหนเอ่ยหาไม่เจอเลยโอ้ยเก่งจังเลยแสนรู้จริงๆ
นี่อยู่นี่ แน่นอน200คิว
มา มากดอีค้างกดอีค้าง
กูรู้กูไม่ได้โง่
สวย สวยเอา ก็นึกว่าโง่ นะครับวันนี้เราจะมาผ่านถึงด่านที่แสนกันนะครับน้องๆนะประตูมีแสนบานนะเพื่อนบอกก่อน ต้องไปถึงด่านที่แสนเราถึงจะชนะอุ้ยและหานะเขาวิ่งไวยังเฮ้ยให้มันไวดิให้มันไวดิน้องเฮ้ย นะหากุญแจแล้ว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 
ไอ้เพื่อนมึงหาดิเหี้ยเออมึงไขไป
โอ้ยโอ้ยกูเก่งเกินเนี่ยโอ้ย
อย่าลำอย่าลำเฮ้ยไม่มืดมืดวะ
เฮ้ย มีไฟแช็กเพื่อน
เฮ้ยซีมึงอยู่ไหนซี
มีไฟแช็กเพื่อนมีไฟแช็กเพื่อนมานี่เพื่อนมีไฟแช็กเพื่อนอุ้ย
กูไม่มีอ่ะ
แกไดีใครเคาะปะ
ไม่ได้ยินไอ้เหี้ย
เออโง่เหี้ยหูบอดไอ้เหี้ยแกหูบอดอุ้ย
หูกูหนวก เฮ้ยแม่งจะปิดไฟเล่นทำไมวะ
เฮ้ย อุ้ยไกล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 เข้าตู้เพื่อนกูนับ3 2 1เข้าตู้นะ โอ้
เขาแล้วสน
มาแล้วไกลมาแล้วไกลมาแล้วมาแล้ว ว้าวไกล
เฮ้ย
กู spacebar มาเพื่อนกู spacebar มาเพื่อน
ว้าว
ว้าว เป็นอะไร
ตกใจหน้ามึงอะ
มันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยเกมเนี้ยกูบอกแล้วใช่ป่ะ
เกมแบบเด็กอนุบาลเล่นน่ะ
เออนี่เพื่อนไม่หาหัวใจเราไปเลยเว้ยเราไปเลยเว้ย
ต่อไปเลยเพื่อนเราตึง
เออมันตึงอยู่แล้วเฮีย หาหัวใจแล้ว
เอ้ยมึงหาดิเพื่อน
เออหาดิเฮียหาดิอย่านั่งแต่ทำทรงดิไอ้กระดอถอกไอ้เฮีย แกมาหยิบไฟแช็กไอ้แกมาหยิบไฟแช็กมาหยิบไฟแช็กมา
รอเดี๋ยวกูเฝ้า ในไฟแช็ก
วันนี้มานี่มานี่เอาไม่ต้องละเพื่อนหยิบไปละโง่ช้าไงมึงอะ
โอ้มึงอย่าแย่งกูใหม่วะ
หานี่กวนตีนเดี๋ยว ปึ๊บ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 ไกลไกลเต็มตัวกูจะนับ3 2 1นะไกลกูจะนับไกลไกลไกลหาตู้ไกลหาตู้ไกลไกลไกล3 2
ตู้ตู้ ตู้ตู้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้
1 1ไม่มันมาเลยไกลไกลไกลไม่มีอะไรไม่มีอะไรหลอกเฉยหลอกเฉย
เหี้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่ไง
หยอกเล่นคนไทยหยอกล้อกันเนี่ย
มาเหอะกูหมากลัวไหมไอ้เหี้ยยิงต่อยแม่งให้หมด
เย้ดูยังกรีดลั่นทุ่งอยู่เลยไอ้เหี้ยไปเพื่อน
ไม่มีครับ
ช่างแม่มันเหี้ย เฮ้ยมันไม่เจอเลยอ่ะมึงเจอปะ
ไม่เจอ
กูไม่เจอของจริงไอ้เหี้ย
อุ้ยเชี่ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อไอสัตว์ประตูหลอกไอ้เหี้ยโง่เหี้ยสวยสวยสวยเอามาเอามาเอามา
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้กรีดนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมไม่ได้กรีดนะ เป็นการทำเสียงตกใจเฉยนะครับ ไกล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 ตู้ตึมไกลไกลตู้ลืมเลยไกลไกลไกลอย่าเพิ่งแอบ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 3
โอ้ ย
2ไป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 เข้าไปเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว ออกมา
ไปไม่ได้แดกหรอกไอ้เหี้ยเนี่ย
เหี้ย
เฮ้ยเชี่ย ไอ้ซีมแบบนี้
เฮ้ยเป็นไรอะไง ไปเพื่อนไปเพื่อน
เฮ้ย
โอ้ยอะไรไอ้สัตว์ เออนั่นแหละสวยน้อง ไปกันต่ออุ้ยไกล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 
เฮ้ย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 
หันหน้านี้หันหน้านี้เดินถอยหลังเดินถอยหลังอย่ามองหน้ามันเดินถอยหลังอย่ามองหน้ามันเดินถอยหลังอย่ามองหน้ามันมึงจะเข้าตู้อย่างเดียวเลยเฮียเอ้ยออกมา
ปิดประตู
นี่เฮียหันหลังหันหลังเดินหันหลังอย่ามองหน้ามันอย่ามองอย่ามองมันเออแหละเดินหลังเดินถอยหลัง อย่ามองอย่ามองเสียเลือดเสียเลือดเออไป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 
เฮียเสียเลือดจริง ซีมอยู่ไหนวะซี
ว้าว โอเคไม่ตกใจกูเลย
เปิดไฟแช็กดิ
ดูลีดูลีเปิดไปเช็คดูลีไป มันต่อน้องๆ ก็บอกแล้วครับว่าเกมมันก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะเพื่อนเนาะ
ใช่เกมแบบเด็กอนุบาลยังเหมือนเดิม ไอ้มันไม่ตายดีกว่านะมันมีชิบหาย
อุ้ยมึงได้ยินเสียงอะไรปะ
ได้ยิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรล่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมิดแม่ ไงมึงจะแอบอย่างเดียวเลยออกมา ไอ้เหี้ยควยไม่เอาไม่เอาใครรอดเลยเอาตัวเองรอดคนเดียวโอ้โหมาฟัก ไปเพื่อนเราไปกันต่อเพื่อนอุ้ยเฉียบตัวเปิดเอง มาฝักโต๊ดไอ้เหี้ย ไกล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 ไปแอบตู้นู้นไปตู้นู้นไปตู้นู้นตู้นู้นตู้นู้นไปไกลตายตายตายยี่ตายไกลตายตายตาย
เดี๋ยว อยู่เหรอที
ไปแอบไปตู้อยู่มึงแอบไปตู้ยัง
แอบแล้ว
สวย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 เออกระโดดออกมา
โอ้จัง
ไกล
ทีมอยู่ไหนแล้ววะ
ว้ายเฮีย เฮียเกือบตายสัตว์ เฮีย
มันคือผีอะไรวะ
มันคือผีหน้าหนังมันคือผีอะไรมึงเจออะไร
ตีกูตาย
ตายได้ไงอะ
ไม่รู้มันมาจากไหน
เอ้าไอตัวดำๆหน้าขาววะ
เออ
เอาก็มึงนั่นแหละไอ้เหี้ย
ทำไมวะ